สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างคะ วันนี้นะคะ จุดเทียนเสริมดวงนะคะ รอบวันที่ สิบสอง เดือนเจ็ดนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟกำลังลุกเลยนะคะ ใครที่ลงชื่อจุดเทียนแล้วนะคะ เข้ามาอธิษฐานขอพรนะคะ รับความเฮงความปังกันได้เลยนะคะ รอบถัดไปนะคะ ถ้าใครนะคะ ไม่ทันรอบนี้ รอบถัดไปวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาเพื่อลงชื่อจุดเทียนได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครต้องการที่จะ ให้ประกาศชื่อนะคะ ประกาศชื่อว่า ประกาศชื่อตอนไลฟ์อะค่ะ ว่ามาลงชื่อจุดเทียนก็แจ้งได้เป็นพิเศษอีกเช่นเดียวกันนะคะ อุ้ยไฟลุกมาก อธิษฐานขอพรนะคะ กับพระแม่กาลีพระพิฆเนศได้เลยนะคะ องค์ประธานใหญ่ในการจุดเทียนวันนี้ก็คือพระแม่กาลีแล้วก็พระพิฆเนศ